ครับอยู่ผมนะครับณพัช.ต Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวเทรลเลอร์สิบเอ๊ะรถเทรลเลอร์สิบสองล้อลากพ่วง หัวลากกันเนี่ย นะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จดียังเหลือแต่งใส่เลส แล้วก็ใส่ไฟ อันนี้ผมก็ได้ทำการตัดถังน้ำมันทิ้งไปนะครับ แล้วก็เอาตัวครอบล้อมาใส่อีกรอบประมาณนี้ พ่วงมันก็เป็นตัวนี้ครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จพ่วงมันก็จะตัดออกทำเป็นตัวเทรลเลอร์ ครับ อันนี้ผมตั้งเป้าเป็น อี ซูซุ นะครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะทำหน้าจีก้าเลยตัวนี้ รองบประมาณก่อน ล้อก็ที่เป็นขาวๆนี่รอยพ่นกระทะนะครับ ยังไม่ได้ทำล้อดำเราจะทำสี เดี๋ยวจะลองเอาพ่วงมาใส่ดูนะครับ ก่อนจะใส่พ่วงขอรีวิวก่อนนะครับนี่ครับ ขาตั้งครับ พับได้ ตัวนี้มันเป็นของรถเก่าตั้งแต่นานแล้วผมเอามาใส่ตั้งนานแล้วพ่วงตัวนี้ เป็นพ่วงของคันแดง ครับลองใส่ดูนะก็นี่ก็ล็อกพอดีเป๊ะเลย ก็จะขอลากพ่วงก็เอามาจากคันแดงครับ ประมาณนี้ตรง นะได้นะมันก็วิ่งได้ครับแล้วล้อก็หมุนด้วย อืม โอเคเลยครับ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่ชอบรถ โมเดลอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมมีรถทุก เกือบทุกอย่างที่จะมารีวิวนะครับ สวัสดีครับ